เจาะลึกหนึ่งภาพดวงกายอ่ะมันเดินไปกินรู้ว่าอะไรซึ่งอร่อยแค่ไหนไก่พูดใหไก่พูดมกินตีดชิ้นงวงกินมาหกเจ็ดชิ้นที่ถอดเออแบบผ่านมือถือซะบ้างมันอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยเราอ่ะกินเต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มเฮ้ยมันตอบกลับมางงกว่าเดิมเออเราเราถามไปเขางงเขางงกลับมาตอบกลับมางงหนักเนื้อวะ อัสวัสดีครับทุกคนพ่ออนเจนค้ะตากตากเอนนี้เราอยู่กันที่ไหนวันนี้เราอยู่กันที่บนเรอรอยอลแคริบเบีย a n อนเทม f t อ e ฟเดอ่ะตอนนี้เราอยู่ในรูที่ว่าเราล่องมาจากสิงคโปร์ไปต่อที่ปีนังแล้วก็ภูเก็ตทั้งหมดมาถึงที่สิงคโปร์สคืนถูกเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจาะลึกหนึ่งภาพรวม ภาพรวมของเส้นทางนะอาหารความบันเทิงความสนุกที่มีวิธีการจองรวถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องรู้ก่ในการาเรือลำนี้นะคะถูกต้องครับจะมีอะไรบ้างคลิปเดียวจบดูกันให้ดีนะคะไปเลย สำหรับเส้นทางของเรือลำนี้นะคะก็จะมีแบบหลักๆอยู่2รูปแบบก็คือแบบ3คืนที่ออกวิ่งจากสิงคโปร์ไปแวะปีนังแล้วก็กลับมาสิงคโปร์นะคะหรือจะแบบ4คืนก็คือออกจากสิงคโปร์ไปแวะปีนังแล้วก็แวะภูเก็ตแล้วก็จะมีคืนที่1เนี่ยปุ๊บเช้ามาก็คือที่ปีนังขึ้นเรือมานอนอีกทีก็คือตรงอีกทีก็คือแวะที่ภูเก็ตแล้วก็อยู่บนทะเล1คืนนะครับแล้วก็ถึงสิงคโปร์อีกทีหนึ่งสำหรับเรือ a n t h ท m <benim> of the s e ซเนี่ยตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในนนเเเอชีียยข้ล ใช่ค่ะแล้วเรือของรอยัลคาริบเบียนเนี่ย mm hmm. เขามีทั้งหมด30ลำเลยนะแล้วก็วิธีสังเกตง่ายๆก็คือลงด้วย Off The Sea นะคะอ๋ออย่างเช่น <Yeah. S 2> อย่างลำเนี้ยก็คือ Anthem o f ฟเด e ะซมันจะมี Off The Sea หลายๆอย่างขนาดอย่างนี้เนาะ mm hmm. ซึ่งเรือลำนี้เนี่ยมันก็จะสลับหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะ Anthem o f ฟเด e ะซเนี่ยจริงๆมันจะวิ่งอยู่แถวแถวเคยวิ่งอยู่แถวแถวยุโรปแถวอังกฤษ ตอนนี้ก็คือมามแวะที่เอเชียเนาะก,ก็คือจะวิ่งที่สิงคโปร,ร์จนถึงเดือนมีนา2025ค่ะอ่าหลังจากนั้นก็จะไปวิ่งที่ญี่ปุ่นกับ阿拉斯加ต่อไปทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็เอออยากจะรู้แล้วว่าขึ้นเรือกันมาเนี่ยอยู่กัน3คืน4คืนเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรมันมีอาหารอะไรมันน่าเบื่อหรือมันสนุกแค่ไหนอะไรอ,ะอย่างนงี้เนาะมันเป็นกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราคลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยเรามาว่ากันด้วยเรื่องกิจกรรมบนเรือกันก่อนนะคะซึ่งกิจกรรมพวกก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะส่วนนึงก็คือแบบ อีกส่วนหนึ่งก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะแต่โดยคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงกิจกรรมที่ฟรีกันก่อนเลยนะโซนแรกนะคะก็จะเป็นโซนของสระว่ายน้ําส่วนน้าต่างๆเนาะซึ่งจะมีทั้งแบบอินดอร์พูลเราสามารถแบบว่าเล่นได้ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวฝนตกเลยนะคะข้างในก็คือจะเหมือนมีแอร์คอนดิชันนิดนึงแล้วก็จะมีโซนเป็นจากุซี่เนาะใช่อันนี้เป็นยายกายด้วยชอบเป็นกูนใช่มันมีฟองนวดอะไรเงี้ยเนาะก็พวกนี้จะอยู่ที่ชั้น14ทั้งหมดใช่เนาะ ก็แต่ว่าตรงชั้นสิบภาพจะมีระเบียงให้ให้แพย์สามารถแบบดูวิววิวลงมาแล้วก็มีแบบอะไรนะโซนวิ่งให้อะไรเนี้ยเนาะเดินมาเรื่อยๆเนี่ยจากติดติดกันอ่ะจริงๆมันคือติดติดกันหมดกับสระของ indoor p o ร์ูเนี่ยก็คือมันจะเป็นสระ outdoor p o ูลและเออก็จะมี็คล้ายๆเป็นเมนพูลของที่นี่แหละก็คือว่า มันก็จะเป็นสระที่ใหญ่หน่อยมีไร้กาดตลอดนะที่นี่ยืนแบบโอ้โหเข้มงวดเลยนะคะแล้วก็มีชุดชูชีพสําหรับเด็กเล็กๆด้วยอันนี้ให้ฟรีให้ฟรีไม่ต้องเช่าด้วยข้างๆกันของสระอา t d o o เนี่ยก็จะมีแบบเหมือนส่วนน้าเล็กๆสําหรับให้เด็กตัวเล็กๆแบบน้ำไม่ถึงแต่แตะเท้าเดินไปเดินมาแล้วก็มีสระน้ำวนขนาดเล็กให้เด็กๆด้วยอืตัวบริเวณที่เป็นเมนพูเนี่ยจริงๆมันมีจอทีวีใหญ่ๆด้วยนะคือเขาจะมีเปิดดังอะไรด้วยอะไรเงี้ย บางเวลาที่ตามตารางเวลาของเขาอะไรเงี้ยเราก็ดูได้แต่ว่ามันมีโซนหนึ่งที่เป็นโซนที่ถ้ามาแบบคู่รักอาจจะชอบก็คือมันจะเป็นโซนที่แบบอาดัลพัวเด็กต่ำกว่า18นี่เข้าไม่ได้ข,ะะข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโซลาริเอมเนาะเขาเป็นโซลาริเอมก็คือเป็นสระน้ําในเรือนกระจกในเรือน,น,นกระจกนะสามารถรานอนอาบแดดได้แล้วก็จะเป็น มองชมวิวด้านหน้าเรือได้เลยค่ะมันสปินมากตรงนั้นมันจะมีจารกุซี่อีกอันหนึ่งใช่ซึ่งแบบเล่นระดับหลายชาติพอเรามองออกไปอ่ะถ้าเรือมันแล่นอ่ะนะมันก็แบบเหมือนกับว่าเรากาลังปลดปล่อยทอดอารมณ์แล้วก็มองเรือเออสวยสวยเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นแบบคนที่แบบชอบความสงบอย่างเงี้ยก็จะดีกับโซลาริเอมตรงนี้มากอะไรเงี้ยไม่มีเด็กเสียงเด็กอะไรมารบกวนเดินต่อไปเรื่อยๆนะก็จะเป็นโฟร์ไรเดอร์อยู่ชั้น16แต่ว่าใช้ทางเดินจากชั้น15ขึ้นไปได้ ก็มันก็จะเป็นแบบ โตขึ้นเทียมซึ่งสนุกมาก,มากเลยอาจจะแบบปีนนะ้ำขึ้นไปบ้างแต่ว่าสนุกมากเดี๋ยวจต้องบอกว่าเขามีเจ้าหน้าที่แบบว่าสอนคอยกํากับเราตลอดนะคะเริ่มจากสเต็ปแรกที่คนที่แบบไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลยนะเพราะเาจะค่อยๆฝึกว่าแบบบังคับทิศทางยังไงแล้วก็ค่อยให้ทรงตัวจนขึ้นมาผูกเขาได้อันนี้ดูด,ดูดูพ่ออินทำนะ่าจะสะนุกพ่ออินโชว์โชว์ลายท่ามาเป็นไงเกสันทีชอบไหมคือหนูอ่ะด้วยความที่หนู ไม่ได้ชอบเล่นน้าขนาดนั้นแต่ว่าคือสําหรับหนูมันก็สนุกดีนะแต่ว่ามันนา้ามันก็ค่อนข้างแรงมากแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะข้างๆกันจะมีปีนผาจําลองอนะแล้วก็มียีราฟตัวหนึ่งชื่อน้องจีจีน้องจีจีเป็นสัญลักษณ์เป็นไอคอนิกของของที่นี่อะไรเนี้นยเนาะตัวใหญ่มาก <laughs> แล้วก็ระหว่างทางมันจะมีแบบ พวกกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่แบบผักไปผักไอ้ลูกอ่ะมันมีแบบเล่นตัวเลขสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้แล้วก็มีโยนถุงใส่เล่นอะไรอย่างงี้ก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยเรามาพูดถึงลานกิจกรรมที่คิดว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในครอบครัวแล้วก็หลายๆคนเลยนะคือตรงนี้เขาเรียกว่าซีเพล็กนะคะเป็นลานกิจกรรมอยู่ที่ชั้น15เป็นลานอเนกประสงค์เลยคือเขาจะมีรวบรวมหลายกิจกรรมเข้ามานะคะ้งแต่ บ๊มเออเล่นเล่นรถบ๊มเนาะอันนี้น้องเกณฑ์จะชอบมากโรลเลอร์สเก็ตก็มีมีแปดบินตันบางทีก็เป็นแบบสนามแปดฟุตบอลเนาะพาเก็ตบอลพิกเกิลบอลแล้วก็เราไปเล่นเลเซอร์แท็กด้วยแต่ว่าเลเซอร์แท็กเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายนะฮะเขาก็จะทําเป็นเหมือนบ้านลมอ่ะ ลุปออกมาแล้วก็มีมุมยิายิงยิงอะไรกรันเออือแบบอเม,มากเพราะว่าพื้นที่พื้นที่เดียวสามารถแบบว่าเปลี่ยนหมุนเวลียน,ยนกิจกรรมได้แบบไม่ซ้ําเลยค่ะตัวซีเฟล็กนี่มันก็จะมี2ชั้นใช่ไหม,มชั้น15ที่เล่าไปตะกี้แล้วก็ชั้น16เป็นแบบม,มีพวก Xbox บกตัวปิงปองแอร์ฮ็อกกี้เ,เออมีเกมตู้อะไรเงี้ยแล้วก็กายเนี่ยไปลงแข่งมานะเขาจะมีจัดแบบเฉพาะทีมเออเฉพาะทีมก็คืออายุ12 17อถึงเอะไรเงี้ยก็เป็นแบบแอร์ฮอกกี้อ่ะกายได้ที่เท่าไหร่ แลที่สอ,อันนี้คือปีมือใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะคีดว่าจะแก้ไปเลยวะโอเคแต่กายเก่งมากนะก็แพ้สาวจีนไปน,นิดเดียวแพ้แบบ เชื้อโหดเลยอะเออแต่ก็สนุกดีก็นี่คือตัวอย่างของกิจกรรมในส่วนบริเวณของ4ีเพจทั้งหมดอืมสนุกมากอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงชั้น14-15-16ซึ่งเป็นอยู่ข้างบนของเรือนะคะด้านล่างของเรือเนี่ยที่เป็นชั้น3-45ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งกิจกรรมนะคะส่วนชั้นอื่นๆที่อยู่แซนวิชตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นส่วนจเนสวนใหห้องพักนะคะโดยชั้น4ชั้น5เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเป็นคลาสต่างๆให้เราร่วมเนาะอย่างแอนอะได้ไปที่ two s e v e n t นะคะตรงนั้นอนะก็จะเหมือนเป็นเทเตอร์เล็กๆมีแบบบางทีมีการแสดงดนตรีนะคะแต่ที่แอนชอบมากก็คือแบบตอนเช้าๆเขาจะมีคลาสออกกําลังกายมีคลาส,สเตจชิงม,มีเต้นซุมบา้ามีเต้นซาสซา่าอะไรประมาณนะั้นอยู่แถบนั้นในส่วนของชั้น4เนี่ยมันก็จะมีส่วนของ royal theater อันนี้ก็จะเป็นการแสดงโชว์ทีมก็มีการแสดงต่างๆทั้งแบบดนตรีอะไรอย่างงี้นะครับหรือว่าเป็นโชว์เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ท่วไปๆก็จะมีเหมือนกันนะก็แล้วแต่ว่ากิจกรรมทั้งหมดเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เราสามารถดูตารางได้จากแอปอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเราก็จะสามารถดูว่าอันเนี้ยเราอยากจะเข้าแล้วเราไปแบบเป็นมมไว้อะไรอยู่ไหนก็แจ้งเตือนไว้มันก็จะแบบว่าขึ้นโนติเวลาใกล้ๆจะถึงเวลาเดี๋ยวเล่าเล่าเรื่องแอปให้อีกทีป้ายคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะอยากจะเสริมนิดนึงก็คือว่าครอบครัวไหนที่มากับเด็กเนาะไปที่ชั้น11 12เนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็น Advent เจอร์โอเชียนเออเป็นคิสทับนั่นแหละ ที่นี่มันพิเศษอย่างหนึ่งคือว่าเขาเขาแบบตักจะมาพักผ่อนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยแล้วแบบไม่อยากเลี้ยงน้องเนี่ยสามารถฝากที่นี่ได้ซึ่งที่นี่ก็จะมีแบบเป็นพี่เลี้ยงแบ่งตามวัยเลย0ูนย์ถึงสองสองถึงสี่อะไรเงี้ยนะศูนถึงสองสามถึงห้าหกถึงแปดเอออะไรเงี้ยแบ่งเป็นตามวัยที่ใกล้เคียงกันเพื่อนเพื่อนเนี่ยจะได้แบบใช่แล้วก็แบบของเล่นอะไรเงี้ยก็คือเป็นตามวัยซึ่งจะมีพี่เลี้ยงดูแลแล้วก็พี่เลี้ยงเขาเยอะมากในตอนเด็กอ่ะแล้วก็ความปลอดภัยสูงมากในการรับส่งอะไรเงี้ยเขาก็จะเช็ค แบบสีกิยิต้สูงมากเลยแอปก็จะมีกิจกรรมบางทีเป็นการจัดแบบเล่นให้เด็กๆเล่นบิงโกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกมากต้องบอกเลยว่าถูกใจทั้งเด็กและพ่อแม่บางทีอ่ะเออแบบเราอยากจะกินดื่มสังสรรค์บ้างเราไม่อยากจะเลี้ยงเด็กเล็กๆตลอดไปแบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะไปฝากรับชั่วโมงสองชั่วโมงเลยให้เด็กๆก็ได้ได้เอ็นจอยกับคอามเปนเฟรด้วยค่ะมาถึงตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเบรกให้ชมห้องพักก่อนดีกว่านะเดี๋ยวไปชมในคลิปเลยละกันนะ ห้องที่เราพัดเป็นแบบ Ocean View Balcony ก็คือจะมีแบบระเบียงออกมานี่นี้มีเข้ามาจะมีโซฟาให้นั่งเฮ้ยห้องไม่เล็กนะห้องไม่เล็กนะด้มยนคือจะบอกว่าตกแต่งดูแบบ นี่มีก๊อกอ่ะใช่ใช่แล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าให้คุณแม่ด้วยนะนี่ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นแบบว่าโต๊ะทำงานอะไรอย่างงี้ได้เผื่อใครแบบแบกคอมมาอะไรอย่างเงี้ย่ะโอเคนี่อ่ะเปิดโชว์ระเบียงนิดนึงโซฟาเขาเป็นโค้งๆแบบนี้นะคู่อ่ะไม่ใช่โซฟาคู่บวกระเบียงดันดันซ้ายเลยดันซ้ายอ่าโอเคนี่ถ้าอยู่บนการทะเลเราก็สามารถมานั่งพักผ่อนชมวิวตรงนี้ได้ถ้าหมาไม่อยากนอนตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวป๊าลากคู่มา ไม่ได้กระดไปเลยไม่ใช่นี่ประมาณนี้ให้ดูหน่อยคืออะไรว่ามันค่อนข้างเซฟตี้เพราะว่าระเบียบค่อนข้างสูงเด็กก็แบบปลอดภัยนี่อันนี้เรือยังไม่ออกจากท่านะฮะตรงนี้นะเราจะมองเห็นไปยังนี่เลยมาริน่าแซนเบย์นี่เบย์แซนเนอแล้วห้องพักเราเนี่ยอยู่ที่ชั้นแปดก็คือจะได้วิวประมาณนี้อืค่ะตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะก็ห้องน้ำประมาณนี้นะ ก็ไม่แย่ใชนะ่ดีมากเลยกลับมาที่ส่วนกลางอีกทีนะครับในส่วนกลางที่สําคัญมากๆก็คือในส่วนของชั้น4เนี่ยชั้น4กับชั้น5เนี่ยมันจะเป็นโถงเรือใหญ่ที่สุดที่เรียกว่าโ o โยเอสพา n า ก็คือเป็นโถงเรือกลางนี่แหละขึ้นเรือลงเรืออะไรอย่างเงี้ยคนจะเยอะมากเรียกว่าเป็นจุดที่เราเดินผ่านไปไม่ว่าจะไปทางไหนก็คือจะต้องผ่านส่วนนี้ละกันก็จะมีร้านค้าแบรนด์เนมบางทีเขาก็เอาของมาขายตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยร้านค้าแท็กฟรีอะไรเงี้ยของูเวเนียะอะไรประมาณนี้โอเคแล้วก็นอกจากนี้ย่านจะมีพวกร้านอาหารมีคาเฟ่มีที่นั่งฟังเพลงต่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าหมวดในส่วนของร้านอาหารด้วย ไปชมคลิปกันก่อนเราก็จะเดินเรือลองเรือไปชั้นสินี่อันนี้ก็จะมีแบบดนตรีสดด้วยนะห้องหตรงเนี้ยนี่เห็นไหมห้องแบบแจ๊สเอออะไรอย่างนี้ด้านขวาด้านขวานี่เป็นของเป็นของที่ระลึกอ่าเป็นช็อกต่างๆหรอไหมรออะไร อะไรของแกหรออ่าในส่วนของอาหารนะคะก็คือเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆเลยในการเป็นอยู่ของเราซึ่งอาหารที่นี่ก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนที่เป็นฟรีก่อนเลยดีกว่าอ่ะชั้นที่สี่นะคะเราก็จะสามารถทานแบบบุฟเฟ่ได้ทั้งมื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นเลยนะคะที่ห้องอาหารบินจมเมอร์แล้วก็โซลาริเอมบิสโตนะคะก็จะเป็นแนวอาหารแบบ นานาชาติอะตอร์เนชั่น n a ลทั้งฝรั่งทั้งอินเดียอะไรประมาณนี้นะคะมีแบบอาหารที่ให้เลือกหลากหลายเลยเอเชียก็มีท่านี้ที่ชอบมากก็คือพวกเบอร์เกอร์พวกเบอร์เก,กอร์อพวกไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีพาสต้าทาสดๆก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกบางอย่างที่เป็นแบบทําแบบเอเชียเอเชียจัดๆบางทีก็ไม่เอเชียเท่าไหร่เออก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของโต๊ะเนี่ยอาจจะแบบคนเยอะนิดนึงนเนาะก็อาจจะแบบต้องใช้วิธีวิธีแบบแยกกันนิดนึงอะไรอย่างนงี้แต่ว่า โดยหลกัหลกๆแล้วอะ่ะเราสามารถกินได้อีกบริเวณหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเมนดิ닝นะครับบริเวณชั้น3ชั้น4เนี่ยมันก็จะมีอาหารที่เมนดิงเนี่ยมันจะเป็นคอสคอสนะเริ่มจากสตาร์เตอร์แล้วก็มีเมนดิสเออแล้วก็มีตัวตัวขนมของหวาน คือเราสั่งได้ไม่อันด้วยนะเราจะเอาแบบนี้กี่อันอะไรก็ได้สั่งเมน3าจาน5้าจานก็ได้ค่ะหนูว่าชอบห้องนี้มากเพราะว่าอาหารห้องนี้คือแบบอร่อยมากกินเนื้อทุกวันอะสเต็กดีมากคือแล้วก็เป็นห้องนี้นะคะมื้อเย็นเนี่ยเขาก็จะฟิกที่นั่งที่เราจะแบบการันตีว่ามีโต๊ะนั่งแน่นอนไม่ต้องเวียนหัวไปไหนคือคือถ้าเป็นมื้อเช้ากับ กับกางวันให้เราไปต่อคิวแล้วเราก็สามารถไปกินห้องอาหารอื่นที่ไม่ใช่เป็นโตรประจําของเราได้<ช>แต่มื้อเย็นเนี่ยมันจะเหมือนเดิมทุกวันก็คือเป็นโตรประจําแล้วก็จะมีบริกรคนเดิม,ค,ดมคอยดูลแลเราอย่างเช่นสมมติเราชอบน้ําเย็นเขาจะรู้ว่าเอาน้ําเย็นมาแกรเสอะเกสจากกายจะชอบกินเลมอนเิทเขาจะเอาเลมอนเิทมันตั้งให้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็บ้านเราต้องมีแบบน้องเกนนั่งไยแชใช่ไหมเขาก็จะรู้ว่าแบบอ๋อ วันนี้เดี๋ยวถ้ามาปุ๊บเขาจะรีบเอากเกะอีมาตั้งให้เลยคือชอบเนื้อที่ดีมากปลาดีมาก<ช>โอ้โหอร่อยแต่ว่ามันมันมันเปลี่ยนทุกวันด้วยนะเอาเรียกง่าย<อ>พูดง่ายไม่จำเจมไม่น่าเบื่อถึงแม้เราจะกินห้องอาหารนี้ทุกวันเราก็สามารถเอนจอยได้ทุกมือค่ะออซึ่งใจที่เกรบอกอ คืออาหารมันเป็นส่วนสําคัญของของการมาล่องเรือสาําราญคือถ้าเรือลําไหนอาหารไม่อร่อยนะคือเคยไปล่องเหมือนกันรู้สึกแบบมันแบบแบบทิปนั้นจะรู้สึกไม่เอนจอยอ่ะแต่ว่าเรือของรอยัลเชลีเบียนเนี่ยลำลำเนี้ยโดยเฉพาะลำเนี้ยนะก็คือแบบโอ้หอิ่มหนำสำราญาะเสีย <c oughs> ของลำนี้ก็คือว่าเราอาจจะอ้วนขึ้นเมือเร็วๆนคือว่าเวลาสั่งแบบในเมนคอร์ใช่ไหมคะมันไม่ใช่ว่าแบบเราสั่งท้งคอร์เนี่ย เลือกสตาด์ได้ได้อันหนึ่งเลือกเมนได้อันหนึ่งไม่ใช่เราสามารถเลือกแบบเมนได้3จ,จานเลยก็คือสั่งได้อันอยากกินอะไรสักอ่าเน็ดสิ่งอะไร อยากกินอะไรก็สั่งเลยที่พิเศษอีกอย่างของมื้อเช้านะคะสามารถสั่งรูมเซอร์วิสมาเสิร์ฟที่ห้องได้ฟรีนะคะเป็นแบบอาหารประเภทคอนติเนนตัลนะคะพวกขนมปังเครื่องดื่มง่ายๆอะไรประมาณนี้มานั่งกินดูวิวทะเลก็ได้ที่ห้องอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เกียดแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเผื่อไม่ใช่เผื่อบางคนกลางคืนแดนมันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องต้องติ๊กติ๊กแล้วก็แขวนหน้าห้องไว้ตอนกลางคืนก่อนนะนะคะให้เขามาเก็บไปต่อไปนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เกตบอกว่าชอบสุดๆเลยก็คือส่วนของอาหาร ทาาเล่น ก็จะมีพ no ิซ no. ซ่านะคะที่เป็นร้านพิซซ่ามันก็จะเปิดแบบตั้งแต่11โมงยันตีหนึ่งเลยเออนี้ดึกปาะซึ่งจะบอกว่าพิซซ่าอร่อยมากมากมากคือกายอ่ะมันเดินไปกินดูว่าอะไรอร่อยมาอร่อยแค่ไหนกายพูดให้กายพูดมาอมันอร่อยมากแล้วชิ้นมันก็ยืดมากใช่วันนึงกินกี่ชิ้นเม่วานกินไปหกเจ็ดชิ้นใช่ไม่เราคือหนุหันมาใช่ไหมกายหายตลอดแล้วคือหายไปกลับมากลับมา้กักพิซซ่าใช่อันนี้เนี่ยเขาจะมีลาต ต่างหน้า<ช>เพนเพหน้า<ช>เป็นอะไรเป็นโปรนี<ช>มีหน้าบาร์บีคิวหน้าอะไรก็สลับสรับปรเปลี่ยนเหมือนกันอร่อยจริงน้องน้องเกณฑก็กินเยอะน้องเกณฑเออ,<ช>อ,อกินแบบเป็นอาหารที่ สมมติว่าเราหิวอ่ะแล้วมันไม่ได้ตรงช่วงเวลาที่เป็นห้องห้องอาหารหลังเปิดเนี่ยเดินไปเติมได้่ยที่ยันเมเติมไม่ใช่นั่นเซเว่นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านคาเฟ่เอสแพรานาข้างๆร้านพิซซ่าอันนี้อยู่ชั้นสี่้ะคู่นะมีดียังไงเกตว่าไปคือจะบอกว่าหนูอ่ะเดินไปแบบบ่อยมากเดินไปทั้งวันก็คือคุกกี้อร่อยมากค่ะซอฟเบคคุกกี้ใช่เป็นซอฟเบคคุกกี้แล้วคือเหมือนแบบคาเฟ่นี้ใช่ไหมเราสามารถเดินไปเบิร์กขนมได้ตลอดเวลาเลย ก็คือมันจะมีทั้งแบบแซนด์วิชอะไรอย่างงี้ไว้รองท้องนะคะแล้วก็มีขนมเปลี่ยนทุกวันเลย<ม>แต่ว่าสิ่งที่ยังอยู่ก็คือคุกกี้ ซึ่งคุกกี้มันก็จะมีหลายรสอีกมีทั้งช็อกโกแลตชิพมีมัดสไลด์อะไรสักอย่างซึ่งอร่อยมากมันเป็นแบบเหมือนดับเบิลช็อกอะไรเลมอนคุกกี้ก็อร่อยเลมอนก็อร่อยค่ะทุกอย่างที่เป็นคุกกี้อร่อยมากที่นี่แล้วแบบแอนแอนแอบเก็บกลับบ้านเก็บมาให้กินตรงนี้เก็บกลับบ้านจะชันบนี่ยแล้วก็มีมีนมด้วยนะนมสดเลยนะคะก็คือมีชากาแฟดื่มได้ตลอดนะเช่นเดียวกันกับที่ชั้น5นะ ขออองเใกล้ๆกับ t 7 o เนี่ยก็จะมีคาเฟ่เหมือนกันให้บริการคล้ายๆกันเนาะก็แต่ว่าตอนเช้าจะมีเบเกิลด้วยอะไรพวกนี้ด้วยใช่ใช่เบเกิลกับครีมชีสแล้วก็แอบเจอเมื่อเมื่อเมื่อสายๆวันนี้แอบเจอโจ๊กที่นั่นด้วยนะคะใช่ ชั้นสิก็จะมี dog h o า s e มันจะเป็นบ้านหมาไม่ใช่เป็นร้านฮอทดอกจะอยู่ข้างๆแบบซีเฟ็กซ์ก็คือใครออกกําลังกายตรงนั้นเราหิวไม่อยากเดินไปไหนก็คือตรงนั้นได้เลยมันจะมีเสิร์ฟทั้งไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อแล้วก็ไส้กรอกไก่เนาะก็เอาท็อปปิ้งอะไรก็เลือกได้ไม่เอาก็บอกเขาไปอะไรอย่างนี้นะเออน้ําเนื้อก็คือกดตรงนั้นได้เลยใช่แล้วไส้กรอกที่นี่ฉ่ำมาก แต่เสริมนิดนึงนะในส่วนของซอฟต์ดิงของที่นี่ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยจะกินพวกโคกไม่ได้พวกน้ำมันลมอะไรอย่างนี้ไม่ได้แต่ว่าจะมีเป็นพวกน้ำแต่ว่ามีพวกน้ำชาไอส์ทีเลมอนเอรอะไรพวกเนี้ยก็ก็มีสลับสับเปลี่ยนให้กินอย่างดท้ายบางทีก็มีให้กินนะครับอีกอย่างที่ป๋ามาชอบมากเลยคืออะไรรู้ป่ะป๊าคือป๊าบอกว่าบางทีเราไปเจอร้านอาหารคนเยอะมากไม่มีที่นั่งแต่รู้ป่ะว่าทุกอย่างที่แบบมันเป็นของฟรีบนเรือเราสามารถ หยิบใส่จานมไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มขนม,มทุกสิ่องอ่ะกลับมากินที่ห้องได้เลยกินเสร็จก็แค่แบบวางจานเปล่าทิ้งไว้หน้าห้องแค่เนี้ยก,ก็จะมีแบบก็คือเก็บ ถือจานขอกินเดินลอดมั้วเรือได้เลยทีเดียวเนาะแล้วก็กินเสร็จก็แค่วางไว้เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บาน้ดเองแล้วก็ที่ชอบสุดจริงๆของอันนี้ก็คือว่าที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยกินปีกินไม่อั้นที่ไม่ชอบก็คือเราอ้วนนี่แหละอันนี้เราพูดสิ่งที่ปีไปแล้วนะครับมันจะมีบางอย่างที่เป็นกิจกรรมเสริมหรือว่าเป็นสิ่งพิเศษที่เราต้องจ่ายเพิ่มนะอย่างเช่นในส่วนของชั้น16เนี่ยมันจะมีส่วนของไอไฟเป็นอุโมงค์ลม มงลงให้คนแบบเหมือนเราจะโดดเออใช่ไหมจะโดดลงมาจากแบบดิงประตุทามาแล้วจะสามารถบินได้อะไรอย่างนงี้นะอันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วก็มีเอ่อโนสตาร์นะคะเป็นกระเช้าชมวิวบนเรือนะคะมันจะยกขึ้นไปสูงสูงเลยดูวิวจากทัางบนอันนี้เราไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพิ่มเราก็เลยไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าใครมาอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศชมวิวลองดูนะครับแล้วก็ในส่วนของ Wi-Fi ที่นี่อินเทอร์เน็ตที่นี่นะครับก็คือเอ่อดินอร์เน็ตต้องชมก่อนเลยว่าเร็วมากเร็วแบบ ดูแบบไม่มีติดอ่ะจะติต๊กตอกจะรูบูตหรือจะแล้วอัปโหลกดก็เร็วอะไรทุกอย่างเร็วแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะซึ่งแนะนําให้ซื้อมาตั้งแต่ตอนจองเรือเลยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังด้วยว่าจองอยังไง<ม>ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างก็เรียกว่าสูงอยู่ระดับหนึ่ง<ม>แต่ว่าใครที่แบบอยากจะมาทํางานจะต้องทํางานหรือว่าเออเขาเรียกอะไรอะ่ะเซฟตี้โซเชียลเนาะก็เอามาก็ได้แต่แต่ถ้าไม่ซื้อก็ดีนะมันเป็นการอะไร ที่ขอเออแบบผ่านมือถือซะบ้างมันอยู่กับเขาตลอะไรเลยอะกินเต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มตื่นมากๆเลยดีนะนอนไม่รู้ทําไมลงเตียงทีไรหลับปุ๊บียเตียงมันเหมือนดูดวิญญาณเราไปเลยนั่งนอนอยู่บนเรียงถ่ายมือถือแป๊บนึงเล่นเกมใช่ไหมเล่นไหลแล้วเราพักจะรู้สึกว่าแบบตาหนักมากเ้าก็หลับเกมต่อมาวันละสามชั่วโมงเกิดอีกนิดนึง คือมาที่เนี่ยเป็นการเดินเยอะด้วยก็คือว่าเหมือนกับว่ามันเดินไปด้วไปเนี้ยเดี๋ยวหัวเรือท้ายเรือทําให้เราเดินเกินหมื่นเก้าทุกวันเออมันก็เป็นการเอ็กซ์ซอร์ซส์อย่างดีนอกจากนี้นะคะหากเราแบบเบื่อกับอาหารที่เขาเสิร์ฟแบบเดิมๆเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้ซ้ำนะแต่ว่าถ้าเราอยากจะกินอาหารญี่ปุ่นอาหารอิตาเลียนเขาก็จะมีร้านดังๆที่มาเสิร์ฟอยู่บนแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหารหรือว่าบางทีเราจะเข้าบาร์เข้าแบบไปกินเบียร์เครื่องดื่มอะไรต่างๆก็จะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมีกาแฟสตาร์บัคด้วยค่ะจายเพิ่มคือหนูจะบอกว่าอีกอย่างคือบรรยากาศข้างในร้านทุกร้านคือดีมากแล้วแบบมันจะมีรอบแบบโชว์ดนตรีสดอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเล่นแจ๊สบ้างเล่นอะไรแล้วเต่นนอบ,<ต>บ้างใช่แล้วคือแบบมูดบรรยากาศเลิศ ดีมากไม่ต้องฟังเพลงก็คุ้มแหละเรือลำนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่รวมก็คือในส่วนของพวกทัวร์ชายฝั่งเนื่องจากว่าเรือมีการจอดท่าต่างๆนะสำหรับคนที่เที่ยวเองเป็นก็ไม่เป็นไรก็สามารถเที่ยวได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเดินลงเรือแล้วไปเที่ยวได้เลยหรือว่าบางคนที่แบบต้องการความเออสะดวกสบายก็สามารถซื้อทัวร์ที่ตรงเคาน์เตอร์แล้วก็ไปเที่ยวได้เลยอันนี้ก็ไม่รวมนะอยู่ในค่าใช้จ่ายที่เราซื้อเรือมาโอเคผ่านมาถึงตรงนี้น่าจะอยากรู้แล้วว่า จองกันยังไงนะแล้วจองนะที่ดีที่สุดทองไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะสำหรับทริปนี้เนี่ยเราจองผ่านคา b o โบครุสมาอ,อย่างแรกเลยนะคาร์โบครุสเนี่ยเจ้าของเป็นคนไทยนะแลระบบเขาดีมากต้องบอกเลยเขามีเอนจิ้นสมมุติว่าเราเราจองเนี่ยกดในระบบเขาเนี่ยถ้าจองแม้กระทั่งจองแบบผ่านผ่านเว็บโดยตรงของของอะไรหลายที่เนี่ยมันไม่มีโชว์ห้องนะมันจะเลือกไม่ได้แต่ว่าของ h าร์โบครุสเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าชั้นไหน<อ>ว่างนะห้องนี้ มันจะมีไอคอนอีกรากฐากด้วยห้องนี้วิวดีไม่ดีห้องห้องวิวไม่ดีเนี่ยวิวปังจะมีดึกเลยเราเราก็สามารถเห็นว่าเฮ้ยห้องนี้อย่าไปเลือกดังนั้นเราสามารถมีออปชันที่เลือกได้ว่าห้องไหนอันนี้เป็นเป็นที่แบบที่อื่นเขาไม่มีแล้วเราเขาคือออนไลน์เวลาเรียลไทม์เนาะเราจะเห็นเห็นห้องว่างทั้งหมดจริงๆเลยนะเราก็เลือกได้จริงๆอย่างที่2อันนี้สําคัญมากคือเวลาเราจองเพราะอินเนี่ยเคยเคยทำทำจองแบบเรือลําอื่นน่ย กับฝรั่งคือบางทีเราตีคำถามอะมันถามยากเนื้อว่ามันถามยากแล้วบางทีภาษาที่ใช้มันก็เฮ้ยตอบกลับมางง่าเดิม,มดเออเราเราถามไปเขางงเขางงกลับมาตอบกลับมางงหนะักเนื้อว่าแต่ว่าการที่มีมีคนไทยซัพพอร์ตอะคนไทยด้วยกันเนาะถามง่ายๆก็ฟัง ตอบไไง่ายๆเข้าใจก็ง่ายไอันนี้ดีมากๆก็คือว่า Harbo บ u ซ p พพอรดีมากแล้วก็ทริคในการจองให้ได้ถูกนะครับก็คือยิ่งจองนานจะยิ่งถูกแต่ว่ามาใกล้ๆคนไทยที่สายชอบเนี้ยสอสามเดือนจะเจเที่ยวฉันค่อยวางแผนแต่ว่าตรงนี้ก็จะต้องเสี่ยงกับราคาที่มันอาจจะไปแล้ว <Yeah. S 1> แต่ถ้าวางแผนระดับหลายเดือนระดับปีได้จองก่อนดวงหน้าราคาดีที่สุดองฮาร์โบคุยเนี่ยราคาในที่โชว์แสดงอะ มันเป็นราคาที่ไม่บวกเพิ่มแล้วบางเว็บอะ่ะมันมีราคาอย่างนี้จริงจบางทีบอกนะเอ้ยมันถูกกว่าจริงๆมันจัดไส้ก็อไาพอเช็คเอาจริงจริงเอามีอะไรบวกเพิ่มมากมายมเออบางทีเขาไม่บอกหมดอ๋อยังไม่รวมภาษีซึ่งบางทีภาษีอะไรพวกนี้มันแพงแต่ว่าของฮา r ์โบคุยอ่ะเขาจะเห็นหมดเลยว่าราคาสุดท้ายจ่ายเท่านี้จริงๆมันไม่ต้องเสี่ยงกับการจัดไส้ที่เรามองไม่เห็นแล้วสุดท้ายแลย้วออเทียบนึกว่าเทียบแล้วถูกกว่าเอาจริงจริงบวกมาบวกมาไปฮารโบเหอะฮาโบคุยจัดให้ มาแล้วเห็นทั้งหมดข้อมูลครบซัพพอร์ตดีจบไปเข้าได้ที่เว็บไซต์ harbo cruise com นะครับมันไม่ได้มีแค่เรือของ Royal Caribbean เ,เท่านั้นนะมีเส้นทางเดินเรือทั่วโลกเลยรูดการ์ดได้โดยไม่ชาร์จเพิ่มหรือว่าติดตามข่าวสารให้เขาชัดๆอีกทีนึงแบบแบบอัปเดตบ่อยๆก็คือไปติดตามเฟซบุ o กเขานะครับขึ้นขึ้นท้ข้างล่างนี้ไป จองเถอะบอกเลยมาถึงสิ่งที่ควรรู้ก่อนมาเรือนะคะได้ปะผมห้ามพกปพกักพ่วงห้ามพกมานะคะแล้วก็เครื่องดื่มที่มีขนาดเกิน500 ML พกมาได้ไม่เกิน12กล่องหรือ12กระป๋องเท่านั้นนะคะสําหรับบ้านไหนที่แบบมีเด็กๆน้องติดว่าจะต้องกินนมต่องยี่ห้อน,นั้นยี่ห้อน,นี้ก็คือลองกับจํานวนมาดูออแล้วกันนะคะอย่าเกิน12นะครับบนเรือมีนมบัวให้กินแล้วก็ถ้าพกมาจะเสียเวลามากเพราะจะมีการติดติดเหมือนตอนตอนที่เขากองของขึ้นเรือนะ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะพกพวกพกมาม่าพวกอะไรเงี้ยมาแบบนึกว่าเอ้ยเบือ่อเบื่อเดี๋ยวกันตายไหมไม่ได้ใช้ไม่ได้กินอาหารจำนวนเท่าเดิมอาหารดีมากดีครับดีมากจนแบบไม่ได้ใช้เลยก็คือเก็บกลับบ้านไปกินที่บ้านาแทนอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะรู้ก็คือว่าระบบมีการเปิดให้เช็คอินล่วงหน้าก็คือออนไลน์เช็คอินควรทํามาต่อเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้แล้วกันเนาะ อยู่ที่ใต้ในส่วนของ d e s ชิ i p t น o n ว่าไปทํำยังไงตามวิธีของฮาร์บูกคุยจะจะอธิบายได้ดีกว่าใช่ค่ะ,ะคจะได้ไม่เสียเวลาเช็คอินที่ท่าเรือนะก็มาถึงเขาจะมีเป็นคล้ายๆเป็นเซลพาสเลยเหมือนแบบยิงบ,บาโคที่เดียวผ่านอะไรเงี้ยก็จะเสียเวลาน้อยกว่ามันทําทุกอย่างที่นี่ทําล่วงหน้ามาก่อนดีกว่าส่วนะบนเรือมันก็จะมีเป็นแบบกีฬากิจกรรมให้<ม>ก็เอารองเท้ากีฬามาก็ดีเป็นรองเท้าแตะ บางกิจกรรมเขาจะไม่ให้ทำก็แนะนําเป็นแบบรองเท้า,ทาปิด,ป,ดปิดทั้งเท้าแล้วก็บางทีคล็อกนะคล็อกที่มีหุ้มหุ้มอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ให้ใเ,เหมือนกันนะอย่างรถบาร์มอะไรเงี้ยก็ไม่อนุญาตเหมือนกันดังนั้นก็ลองเตรียมมาให้เหมาะละกันเนาะกับกิจกรรมที่ตัวเองเลงว่าอยากจะทําเดี๋ยวมาพูดถึงตัวแอปของของตัว Royal Caribbean นิดหนึ่งเวลาเราล่องเรือเนี่ยมันจะมีตัวแอปตัวนี้มาให้ซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยนะครับก็คือมันจะมีตารางกิจกรรมเนี่ย แบ่งเป็นวันหนึ่งวันสองวันสามเนี่ยชั่วโมงแต่ละนาทีเนี่ยมันมีกิจกรรมใดเกิดขึ้นบ้างซึ่งเราสามารถแบบกดเข้าไปดูอ่าว่าเราสนใจนะสมมุติอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปจองหรืออะไรก็ได้นะมีรายละเอียดต่างๆรวมถึงหลายคนอาจจะกังวลว่าเออเราไม่มีเน็ตมาเราสมมุติเราอยู่กะที่กันเราจะติดต่อสื่อสารยังไงนะคือตรงนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทางเรือเนี่ยแอปของมันเนี่ยมันจะมีเป็นตัวในส่วนของเอ,อ่อแมสเซจให้ า no. อย่งสามารถแชาารถชทหากันนะแต่ละเครื่องโดยที่ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตสามารถต่อแค่แค่ต่อ WiFi แล้วก็ลงลงแอปไวเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะถามคุยกันได้ว่าโอ้ตอนนี้ฉันอยู่ไหนอะไรเงี้ยทำอะไรอย,รอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สื่อสารผ่านอันนี้ได้แต่คอไม่ได้นะส่งรูปไม่ได้แค่เหมือนเทคกันได้เฉย โอเคก็คิดว่าสมบูรณ์ระดับหนึ่งก็นี่เป็นเป็นประสบการณ์ตรงเลยที่เราอ่ะมาสัมผัสกับเรือ Anthe m of the Sea ลำนี้เลยนะแต่ว่าถ้าใครก็ตามที่ดูอยู่แล้วเคยมาแล้วมีประสบการณ์ที่แบบอยากจะแบ่งปันหรือข้อมูลอะไรที่อัปเดตหรือว่ามีทัศนะความเห็นอะไรที่อาจจะไม่ตรงกับเราหรือตรงกับเราเนี้ยก็เสิร์ฟกันได้ในคอมเมนต์นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะวันนี้ ลาไปแล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อเราโดยตรงได้เลยนะทั้ง Facebook นะหรือจะอินบ็อกมาหรือจะยังไงหรือว่าจะอีเมลมาอะไรเงี้ยก็ติดตามด้วยยังไงก็ฝากติดตามทูมาดามด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วดีกว่าไปายทุกคนถ้าเพื่อชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตั้งค่าใ้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะยบาย